สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเสนอเรื่องใหญ่ ใหญ่โตอลังการ ชนิดที่เรียกว่าใหญ่มหาศาลเลยนะครับ ที่คนไทยทั้งประเทศ อาจจะต้อง รับรู้รับทราบนะครับ เพราะว่า เราจะต้องใช้บัตรประชาชนเนี่ย นะฮะในเร็วๆวันนี้แหละเพื่อที่จะไปเลือก หมู่กลุ่มคณะหนึ่ง เพื่อเข้าไปเอาอำนาจรัฐนะครับ แล้วก็พาประเทศไปแบบไหนก็เป็นเรื่องของเขา อันนั้นคือการเลือกตั้งที่ทุกคนรับรู้รับทราบอยู่แล้ว นะ แต่ทีนี้ ผมมีทางเลือกใหม่นะครับ มานำเสนอนะครับ โดยปกติท่านไม่มีทางเลือกนะครับ ท่านจำใจจำเป็นจำยอมที่จะต้อง เดินเข้าคูหานะ แล้วก็ไปเลือก โจรใส่สูทนะ ใช้คำว่าโจรใส่สูทเพราะเป็นศัพท์ของ สื่อมวลชนที่เรียกพวกพรรคการเมืองทั้งหลายนั่นเองนะ เพราะว่า รัฐธรรมนูญเราเขียนให้ พรรคการเมืองทั้งหลายมีสภาพเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัดนั่นเอง อันเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญเขียนนะฮะ นะ เพราะฉะนั้น การที่เรียกโจรในสูตรนั้นก็คือ เขาก็เข้าไปเอางบประมาณนั่นเองนะมากมายมหาศาล ก็เป็นที่หอมหวนกัน เขาสามารถซื้อเสียงก็ได้ นะสามร้อยที่นั่งที่นั่งละหนึ่งร้อยล้าน จ่ายไปสามร้อยที่นั่งก็เป็นสามหมื่นล้านสามหมื่นล้านนี่เขาไปอยู่เขาอยู่ได้สี่ปี สี่ปีเขาสามารถออกกฎหมายอะไรก็ได้ที่ได้เงินทอนนะ ออกโปรเจกต์อะไรก็ได้ที่ได้เงินทอน เงินทอนส่วนต่างอะไรเงี้ย สามารถได้เป็นแสนล้าน ท่านเห็นภาพไหมฮะ เพราะนั้นลงทุนสามหมื่นล้านได้แสนล้าน มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะประชาชนเข้าใจนะเอาละ ทีนี้ประชาชนก็จะบอกว่าอ้าวเขาโกงก็จริงเขากินก็จริงแต่แบ่งให้หน่อยนะ แม้แต่ประโยค ที่น่าเกลียดก็มีคนพูดนะคือคนไทยนี่เราพูดเอง บอกเขากินน่ะแต่เวลาเขาขี้ออกมาเนี่ยขี้เขายังแบ่งให้เรากินเราก็ยังได้กินขี้เขา มีคนพูดอย่างนี้เดี๋ยว ซึ่งฟังแล้วมัน มันทุเรศมาก นะผมเข้าใจ เข้าใจอารมณ์ประชาชนว่าเออเขาแบ่งมาก็ยังดี นะยังได้กิน แต่คราวนี้ผมจะมาเสนอทางเลือกใหม่ ซึ่งท่าน ได้มีทางเลือกแล้วไง เพราะท่านไม่มีทางเลือกอะแม้แต่ขี้เขาท่านก็ยอมกินขี้เขาเออมันหมดสภาพคนไทยเลยนะครับ ประโยคนี้ นะเพราะฉะนั้น เมื่อมีทางเลือกใหม่เนี่ยคนไทยทั้งประเทศต้องฟังต้องดูกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว คือท่านได้ฟังไอ้ข้อมูลของผู้พรรคการเมืองมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคราวนี้มาฟังข้อมูลใหม่ทางเลือกใหม่ ที่ไม่ใช่การเล่นการเมือง นะเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือการเล่นการเมืองนะฮะเพราะรัฐธรรมนูญเขาเขียนให้เป็นอย่างนั้น นะพรรคทั้งทั้งหลายนั้นเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่แท้จริงนะเขาเขียนให้เป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด เข้าใจไหมครับประชาชนหมายว่า มันเป็นการใช้เงิน มาทำการเมืองรัฐธรรมนูญมันเขียนแบบนั้น ก็ต้องมีคนเข้ามาเล่นดิครับโดยเฉพาะพ่อค้านี่ชอบพ่อค้าก็โดดเข้ามาเป็นมาเล่นเลย อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ นะ แล้วก็ เอา ครอบครัวมาเล่นด้วย <laughs> มันเป็นอย่างนั้นเพราะรัฐธรรมนูญเรานี่แหละเขียน อ่าเขียนเป็นแบบนี้การเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้เป็นการเขียนที่ผิด แต่ประเทศไทย ก็ประกาศใช้หน้าตาเฉยเพราะมีผู้ได้ประโยชน์ไง ผู้ที่มาเล่นเนี่ยได้ประโยชน์เขาก็ต้องบอกว่าถูก เป็นแบบสไตล์ไทยแต่มันผิดหลักวิชาครับ ผิดหลักวิชาดังนั้น งานผมจึงมา เป็นทางเลือกนั่นเอง นะฮะทางเลือกให้ถูกหลักวิชา เป็นทางที่ถูกหลักวิชานะครับ แล้วก็ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ เป็นการทำการเมืองไม่ใช่เป็นการเล่นละเป็นการทำการเมืองระดับโลก เป็นการทำการเมืองระดับโลกนะฮะ ความต่าง ที่ผมนำมาเสนอให้ประชาชนทางเลือกใหม่เนี่ย คือการทำการเมืองระดับโลก ไม่ใช่มาเล่นการเมืองอันกระจอกงอกง่อย แสนพิกลพิการ แล้วก็ทุเรศเวทนาแล้วก็วิปริตวิปลาส อยู่ในวงจรอุบาท มาถึงเก้าสิบปีก็ยังไม่ออกก็ยังจะรักษาต่อไปเดินต่อไปด้วยการจัดให้มีเลือกตั้ง การจัดให้มีเลือกตั้งและการประกาศว่าประเทศเป็นประเทศประชาธิปไตยเนี่ย คือการประกาศ ที่หลอกลวง เราเป็นประชาธิปไตยปลอมครับไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริง เราเป็นประเทศประชาธิปไตยปลอมนะ เรายังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเลยเพราะเราไม่ได้ทำถูกหลักวิชาเลย รัฐธรรมนูญเขียนให้บริษัททั้งหลายเป็นบริษัทค้าการเมืองนี่ก็ผิดแล้วครับ นะครับ เพราะว่าการเมืองพรรคการเมืองเขาไม่มีกฎหมายพรรคการเมืองครับมีประเทศบ้าๆบอๆคือประเทศสารขันก็คือประเทศไทยนั่นเอง นะคือเรามีของผิดเยอะแยะ หลักวิชาที่ผิดเยอะแยะ แต่เอื้ออำนวยให้กับเผด็จการอยู่ในรัฐธรรมนูญเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญ มันจะเรียกรัฐธรรมนูญไม่ได้หรอกครับ ไม่ใช่รัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญที่ผิดแล้วรัฐธรรมนูญเขาก็มีสองแบบด้วยแบบที่ผิดกับแบบที่ถูกเพราะฉะนั้น จะเรียกรัฐธรรมนูญก็ได้แต่เรียกรัฐธรรมนูญที่ผิด มันไม่ควรจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ประเทศไทยใช้อ่ะผมยังเรียกว่ามันเป็นผิด เราควรจะได้รัฐธรรมนูญที่ประเทศไทยใช้เป็นรัฐธรรมนูญที่ถูกหลักวิชา ซึ่งยังไม่เกิดขึ้น เขาไม่ยอมให้เกิดหรอกเพราะเกิดแล้วประชาชนเป็นใหญ่ตามชื่อของระบอบนั่นเองระบอบประชาธิปไตยประชาชนเป็นใหญ่แต่ทุกวันนี้ประชาชนไม่ได้เป็นใหญ่นี่ครับ ท่านเป็นผู้ที่ โอ้โห เป็นผู้มาอาศัยเขาอะมาอาศัยพรรคการเมืองเพราะพรรคการเมืองเป็นเจ้าของประเทศ ก็เพราะรัฐธรรมนูญเขียนให้เป็นบริษัทค้าการเมืองนี่ครับเขาก็เอาเงินมาลงทุนนี่ครับ เขาเอาเงินมาลงทุนตั้งพงตั้งพรรคทั้งนั้นน่ะตาสีตาสายายมายายเมียนยายแมนนายดำนายแดงตั้งพรรคได้ไหมตั้งไม่ได้แต่ทั้งนั้นพรรคเขาเอาอุดมการณ์เขาไม่ได้เอาเงินเขาไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งว่าคุณต้องมีเงินคุณตั้งจึงตั้งพรรคได้ไม่ใช่เขาเอาอุดมการณ์ที่คุณจะมาทำอ่ะ อุดมการณ์และอุดมการณ์เนี่ยเป็นหลักเป็นนโยบายหลักแห่งชาติที่ต้องไปปฏิบัติเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ประชาชนจึงได้เป็นใหญ่ แต่นี่ไม่ใช่มันเอาเงินมาตั้งกันหมดเลย เมื่อเงินมาตั้ง เวลาท่านไปหลงประชาชนไปหลงเลือกเขาอ่ะเขาได้เป็นเขาได้เสียงได้ได้ชนะเป็นรัฐบาลแล้ว รัฐบาลก็กลายเป็นสินค้าของเขา ประเทศก็กลายเป็นสินค้าของเขา <coughs> ขอไป เนี่ยรัฐธรรมนูญเราเขียนแบบนี้โดยไม่รู้ตัวคนเขียนรัฐธรรมนูญก็ไม่รู้เพราะไม่รู้หลักวิชาที่ถูกนะ เพราะไม่รู้หลักวิชาที่ถูกและไม่เคารพหลักวิชาถึงแม้รู้นะก็ไม่เคารพหลักวิชาที่ถูก เพราะมันมันจะมีคนให้เขียนเป็นแบบนี้สไตล์นี้ ก็ต้องเขียนเป็นแบบนี้สไตล์นี้กันไปอย่างนี้เขาเรียกว่า เราไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกประเทศจึงได้เพี้ยนอยู่ในอาการเพี้ยนเราจึงมีรัฐธรรมนูญ ยี่สิบฉบับก็ด้วยเหตุที่ไม่เคารพหลักวิชานี่ครับ ถ้าเคารพหลักวิชาแล้วก็มันจะมีฉบับเดียวมันจะไม่มีใครมาขอแก้มาขอรื้อหรือทำรัฐประหารจะไม่มีไม่มีการเกิดรัฐประหาร นะและการเล่นการเมืองหรือการทำการเมืองมันจะสุภาพ มันจะสุภาพแบบที่เรียกว่าท่านงงที่ประเทศอื่นทำไมเรื่องขี้ประติ๋วแค่เนี้ยเขาโค้งเขานับแล้วลาออกโค้งเขานับ โค้งเขานับนะขออภัยประชาชนที่ทำผิดแล้วก็ลาออก นั่นสปิริตก็สูงมากนั่นคือเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย แต่ประเทศไทยนี่โอ้โหผิดตรงๆจะๆชัดๆยังไม่ออกเลยครับแถมมีการอธิบายอย่างที่ได้ฟังแล้วเป็นเทพไปเลยมันกลับกันไปเลย นั่นเป็นเพราะว่าอยู่ในระบอบ เผด็จการนั่นเองไม่ใช่ประชาธิปไตยจริงเป็นประชาธิปไตยปลอมถึงบอกว่าเป็นประเทศปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย มันมันบอกมาเนี่ยให้อ่านเขียนเฉพาะตัวหนังสือว่าเป็นประชาธิปไตย แต่เวลาปฏิบัติ มันเป็นแนวทางของเผด็จการ มันไม่ใช่ประชาธิปไตยเลยมันเป็นของแนวทางเผด็จการมันจึงเป็นประชาธิปไตย ที่แท้จริงไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น ประชาชนทั้งหลาย ท่านคิดจะไปเลือกตั้ง พรรคโน้นพรรคนี้ก็เท่ากับท่านสืบสานสิ่งที่ผิดต่อไปอีก โดยไม่รู้ตัวและไม่เข้าใจดังนั้นงานผมจึงเป็นงานที่จะต้อง ให้ประชาชนทั้งหมดเนี่ยปลุกประชาชนทั้งหมดเนี่ยนะ ยกระดับประชาชนด้วยการ อัปเกรดประชาชนเป็นโสดาบันธิปไตยคือมาอัปเกรดประชาชนงานผมเป็นงานมาอัปเกรดยกระดับประชาชน มีองค์ความรู้ในระดับโสดาบันธิปไตย คือเป็นผู้ใช้อำนาจธิปไตยเป็น อย่างเชี่ยวชาญชำนาญ เป็นที่เรียกว่าสั่งการเลยอ่ะไม่ใช่เป็นผู้ที่มาโอ้ยต้องรอให้พรรคการเมืองนั้นออกนโยบายนั้นบอกนี้ไม่ต้อง ในระบบระบอบของผมที่ออกแบบใหม่เนี่ยประชาชนเป็นผู้ออกแบบ หมดนโยบายต่างประชาชนเป็นผู้อนุมัติออกหมด พูดง่ายๆประชาชนเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิตท่านฟังประโยคนี้ อาจจะแปลกหูไม่เคยได้ยิน แต่ต้องบอกว่านี่คือความจริงนะครับที่ประชาชนสามารถปกครองตนเองได้ไปตลอดกาลตลอดชีวิตเรียกว่าพูดง่ายๆพูดง่ายๆเร็วๆจบฟังทันทีเลยนะก็คือไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแต่ประชาชนบริหารประเทศเองเพราะยุคนี้ มีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชันมีบล็อกเชน มี เอ ไอ มีสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องมีคณะรัฐบาลไม่ต้องมีการเลือกตั้งไม่ต้องมีพรรคการเมือง ไม่ต้องมีอีกต่อไปแล้ว มันจะจบใน ในการยุบสภาครั้งนี้แหละครับ นะ เพราะโลกใบนี้มีดาวเทียม ดาวเทียมยิงขึ้นอยู่ตลอด และโลกใบนี้มีอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตก็มีอยู่ตลอดตราบใดที่มีดาวเทียม และเมื่อมีดาวเมื่อมีอินเทอร์เน็ต ก็จะมีแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปพลิเคชันสามารถเขียนออกเป็นกฎหมงกฎหมายออกเป็นรัฐธรรมนูญยังได้เลยแอปพลิเคชันเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีบล็อกเชนยืนยัน ไม่มีใครมาโกงแก้ไขปัด ดัดแปลงได้ แล้วก็ยังมี เอ ไอ ที่มาจัดการอีกต่างหากไปตามแอปพลิเคชัน เอ ไอ จะมาจัดการก็เหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ รัฐมาจัดการได้เลย เพียงแต่จากการจะใช้กำลัง มันก็จะต้องไปขอกำลังมาใช้ก็ได้ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมามีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้ว ไม่มีสสไม่มีความจำเป็นต้องใช้สส ไม่มีความจำเป็นต้องใช้การเลือกตั้ง ไม่จำเป็นต้องใช้คณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว เพราะต่อไปนี้ผมบอกแล้วไงว่าระบบระบอบต่างๆแล้วเนี่ย ดาวเทียม อินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชัน บล็อกเชน และ เอ ไอ มันมาแทนได้และมันไม่หายไปไหน เหมือนกับมีป่าไม้ เหมือนกับมีแม่น้ำ เหมือนกับมี ทะเล เหมือนกับมีก้อนเมฆ เหมือนกับมีฤดูกาล ผมถามท่านว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย มันหายไปจากโลกนี้ไหม มันไม่มีหายไปไหน ป่าไม้ไม่ยังอยู่ แม่น้ำก็ยังอยู่ ทะเลก็ยังอยู่ ก้อนเมฆก็ยังลอยอยู่ ฤดูกาลก็ยังมีอยู่ อันนี้ล่ะ อันเดียวกันกับที่มี ดาวเทียม มีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชัน มีบล็อกเชน มี เอ ไอ มันไม่หายไปไหน มันอยู่เหมือนเดิม แล้วมันมาแทนสสแทนพรรคการเมือง แทนการเลือกตั้ง และแทนคณะรัฐบาล มันไม่มีอีกต่อไปแล้ว มันจะจบยุคคณะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง กลายเป็นประชาชน บริหารประเทศเอง ดูแลประเทศเอง จัดการประเทศเอง ไม่ต้องพึ่งพาไอ้พวกเหล่านี้อีกต่อไป ท่านฟังผมประโยคนี้เข้าใจหรือไม่คนไทยทั้งหลาย ผมมาทำการเมืองระดับโลกนะครับ แล้วประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกของโลก เป็นต้นแบบของโลกที่ประชาชนปกครองตนเองได้ ให้มันสมกับชื่อที่เป็นคุณเป็นคนไทยอะ ไทยสลายต้องหารไปว่าอิสระเติมยอยักษ์เข้าไปก็อิสระอย่างยอดเยี่ยม อิสระอย่างยิ่งใหญ่ อิสระอย่างยิ่งยง ไทยยอยักษ์นั้นหมายถึงยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่และยิ่งยง อิสระแบบนี้ใครปกครองท่านไม่ได้หรอกครับ ท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้น จึงจะเป็นคนไทยตัวจริง ทุกวันนี้เรายังไม่ได้เป็นคนไทยตัวจริง เป็นคนไทยตัวปลอมอยู่ แล้วมีเรื่องมีความรู้เรื่องเข้าใจอำนาจอธิปไตยแค่ระดับอนุบาล ซึ่งมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ เหมือนเด็กอนุบาลน่ะ มันทำอะไรไม่ได้ไม่รู้เรื่องได้แต่เขาเชียร์อะไรก็ทำตาม อ่ะครูเชียร์อะไรก็ทำตาม เล่นอะไรก็เล่นตาม ก็เหมือนกับพรรคการเมืองทั้งหลายเชียร์อะไรก็เฮไปตามรัฐบาลทำอะไรก็เฮไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยเขาให้ไปเลือกตั้งก็ไปเลือกเอออย่างนั้นอ่ะแล้วก็ประเทศก็วนอยู่ในวงจรเก่า อยู่ในกลไกรัฐเก่าๆเน่าๆอยู่ในโครงสร้างรัฐเก่าๆเน่าๆอยู่ในวัฒนธรรมการเมืองเก่าๆเน่าๆอยู่ในวงจรอุปถัมภ์อุบาทเก่าๆเน่าๆไอ้สี่วงจรเนี่ย มันยังอยู่เหมือนเดิมถึงแม้คุณจะเลือกตั้งไปนะเลือกคนไปนะเลือกคนดีคนเก่ง เข้าไปเขาก็โดนไอ้สี่วงจรนี้ ผู้ยี่ผู้ยำกระทำ ท่านเลือกเข้าไปลำบากลำบนทำไม เลือกคนดีคนเก่งที่ท่านชอบอยากให้เขามาเป็น ผู้นำประเทศอะไรเนี่ยนะที่เขา ชูตัวขึ้นมาเนี่ย ท่านเลือกไปเขาก็ไปลำบาก นะฮะเอาเพราะฉะนั้น ผมจะมาเปิดทางเลือกใหม่ทั้งนักการเมืองก็ต้องฟัง ระบบระบอบใหม่ที่ผมแบบเนี่ยทั้งประชาชนก็ต้องฟังพูดง่ายผู้ไปเลือกตั้งกับผู้ถูกเลือกตั้งทั้งสองผู้เนี่ย ต้องฟังงานของผม ต้องฟัง ถึงแม้ว่าเป็นแค่คนแรงงาน นะเป็นแค่คนแรงงานถ้าท่านถือยศถือศักดิ์ถือเกียรติผมถือว่าท่าน เป็นพวกเหยียด นะเหยียดชนชั้นนะนะเหยียดชนชั้น องค์ความรู้มันไม่มีชนชั้นนะครับ นะองค์ความรู้ไม่มีชนชั้นนะแล้วผมก็มา challenge ด้วยให้เอาองค์ความรู้ผมเนี่ยนะ ผมไม่ได้เรียนสูงหรอกนะ ให้องค์ความรู้ผมเนี่ยไปเทียบกับของฝรั่งที่ท่านเรียนมาจากของฝรั่งนั่นนะเอาไปเทียบเลย หรือของอาจารย์อาจารย์ท่านใดในประเทศไทยก็ได้ก็ได้ นะหรือหน่วยงานองค์กรไหนของประเทศไทยก็ได้ เอามาเทียบกับของชาวบ้านธรรมดาซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย แล้วเป็นมาตรฐานที่สูงที่นี่มาประกาศเลยภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาตรฐานสูงกว่ายุโรปและอเมริกา สูงกว่าอาจารย์ ทั้งหลายในประเทศไทย เอามาเทียบกันเลยเพื่อประชาชนจะได้รู้ได้เห็นไง นะระบบผมก็จะได้เปิดเผยประชาชนจะได้รู้จัก มีทางเลือก เราต้องเปิดเผยกันอย่างนี้เลยตรงๆเลยนะเพราะประชาชนนี่ เขาไม่เชื่อคนแรงงานเขาจะเชื่อเฉพาะ คนแต่งตัวดีอ่ะคนเรียนสูงเรียนนอกมีตำแหน่งมียศมีอะไรเงี้ยนะเขาไม่เชื่อคนแรงงานด้วยกันเพราะนั้นผมมาท้า นะครับมาท้าเลยนะมาท้าสื่อนี่แหละครับ ให้สื่อช่วย ไปเจาะไปดูหน่อยว่าเออคนแรงงานคนนี้ชาวบ้านคนนี้เขาประกาศตัวว่าเขามีองค์ความรู้ระดับสูงมากกว่ามาตรฐานยุโรปมากกว่าอเมริกา มันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนคนไทยอย่างยิ่งมันเป็นประโยชน์อย่างไรดีอย่างไรดีกว่าฝรั่งอย่างไร ไหนมาดูซิเพราะนั้นสื่อทั้งหลายเนี่ยท่านเลิกเสนอไอ้ข่าวของพรรคการเมืองได้แล้วท่านเสนอมาเยอะมามากมายแล้ว ควรเสนอองค์ความรู้ของระดับ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยนะให้ประชาชนเขาได้รู้ว่าเออเราจะได้มีระบบระบอบการปกครองของเราเองไม่ต้องไปตามก้นฝรั่งไม่ต้องมาเรียนแบบฝรั่งแล้ว เราเอามาเยอะแล้ว รัฐธรรมนูญทุกฉบับมันเอาของฝรั่งฝรั่งมานั่นน่ะแล้วมันก็เละกันหมดทุกฉบับแล้วก็ฉีกมายี่สิบฉบับมันแปลว่าอะไร มันแปลว่ามั่วฮะแปลว่ามั่วผมพูดได้เลย เพราะผมนี่แหละมาประกาศตัวประกาศตนเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเอง และเป็นไม่เป็นคนเดียวต้องการให้ประชาชนทั้งประเทศเป็นด้วยดังนั้นผมจะเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศออกจากการเป็น คนไทยตัวปลอมซึ่งอยู่ในระดับชั้นของอนุบาลธิปไตย ประชาชนไทยรู้เรื่อง อำนาจอธิปไตยเพียงแค่ระดับอนุบาลเองและทั้งที่ตัวเองถืออำนาจสูงสุดของประเทศ ทุกๆคนถืออำนาจสูงสุดของประเทศอยู่นะฮะ อยู่ในบัตรประชาชนนั่นแหละครับบัตรประชาชนนั้นมีอำนาจสามดุลนะครับ ถืออำนาจของประเทศอยู่ นะครับ แต่ใช้ไม่เป็น นะใช้อำนาจอธิปไตยกันไม่เป็น ไม่รู้เรื่องดังนั้นผมต้องมาปรับยกระดับประชาชนนะฮะ อ่า เหมือนรถไฟนี่มันยกระดับเนี่ย มันถึงจะไปเร็วแก้ปัญหา เพราะนั้นก็มายกระดับประชาชนเสีย นะครับ ให้ประชาชนนั้นเป็น โสดาบันธิปไตย เลิกเป็นเด็กอนุบาลธิปไตยซึ่งซึ่งจะถูกพรรคการเมืองหลอก ถูกสื่อหลอกเพราะสื่อนี่ก็ถูกซื้อพรรคการเมืองก็ซื้อแล้วก็ต้องเสนอเฉพาะพรรค นี้เน้นพรรคนี้ประชาชนผมว่าประชาชนก็รู้อ่ะไอ้สื่อนี่มันเน้นพรรคนี้เชียร์พรรคนี้นะ ประชาชนก็ฟังอยู่ข้างเดียว ถ้าไม่ได้ดูถ้าไม่มีโอกาสได้ได้ฟังทางอื่นเลยผมนี่เป็นทางเลือกใหม่ ที่ประเสริฐยอดเยี่ยม มั่งคั่งอลังการยิ่งใหญ่ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด ประโยชน์ง่ายๆเลยคือท่านเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิตเนี่ยผมถามหน่อยมีพรรคไหน ให้ท่านเป็นเป็นไหม ไม่มีมีแต่เขาจะมาปกครองท่านแต่ผมเสนอให้ประชาชนปกครองตนเอง คุณเข้าใจประโยคนี้ไหมมันแตกต่างกันไหม คุณจะเลือกกันไหนประชาชน นะ คือผมจำเป็นต้องเสียงเข้มถึงดุ นะ มันเพราะว่ามันอยู่ในช่วงกำลังเลือกตั้งมันกำลัง กำลังเข้มข้นกันเพราะนั้นก็ต้องเสียงเข้มเสียงดุ เพราะว่า มันเหมือนกับคนในครอบครัวเราอ่ะแล้วไม่รู้เรื่องแล้วยังจะทำเก่าๆโง่ๆซ้ำๆเหมือนเดิม คือทำอยู่ในวงจรคนโง่แต่ขยันน่ะ คนโง่แต่ขยันขยันทำ ก็คือเป็นเด็กอนุบาลจะไม่รู้เรื่องก็ยังเคยทำอย่างนี้ก็ทำอ่ะก็ก็เหมือนกันเนี่ยเราเคยเลือกเลือกตั้งไปเลือกตั้งก็จะเลือกอยู่เนี่ยอยู่ในระบบระบบระบอบการปกครองเก่าอยู่ในกลไกรัฐเก่า อยู่ในวงจรอุปถัมภ์เก่าซึ่งโครงสร้างรัฐมันไม่เปลี่ยนแล้วจะไปเลือกไปทำไม ท่านเลือกมันก็อยู่ที่เดิมเลือกคนดีคนเก่งไปก็ไปเจอไอ้พวกนี้ ถูกกระทืบถูกบดขยี้ เสียผู้เสียคนไปลำบากลำบนท่านอย่าได้เลือกเขาเข้าไปอย่าได้เลือกคนเก่งคนดีหรือคนใหม่เนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบระบอบวงจรอุบาทเก่า ท่านต้องเลือกเข้าไปอยู่ในวงจรในไอ้วงจรใหม่ ระบบใหม่ระบอบใหม่ทางเดินใหม่เส้นทางใหม่ซึ่งผมมานำเสนอนี่แหละครับ ผมจึงบอกว่าทั้งตัวพรรคการเมือง ทั้งตัวนักการเมืองอ่ะแล้วก็ตัวผู้ไปเลือกตั้งก็คือประชาชนอ่ะ ต้องดูงานของผมท่านจึงจะเห็นเส้นทางใหม่ นะเพราะนั้น ผมจะให้คำ ให้ความเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะเป็นข้อสังเกตง่ายๆเพราะทางผมเป็นทางเทคนิคชั้นสูง ว่าเทคนิคง่ายๆอย่างนี้นะครับว่า ประชาชนต้องรู้ต้องรู้ไม่รู้ก็ต้องรู้ ว่าบัตรประชาชนของท่านน่ะมันมีอำนาจสามดุล บัตรประชาชนนั้นมีอำนาจสามดุลนะฮะแต่เขาไม่ให้ใช้โดยตรง นะเขาไม่ให้ท่านใช้โดยตรงนะส่วนอำนาจสามดุลของประเทศเนี่ยเขาให้ใช้อยู่กับพวกบริหารกับพวกนิติและพวกตุลาการมีอยู่สามพวกนี้เองนะซึ่งสามพวกนี้ก็ ที่เรารู้จักก็คือรัฐบาลรัฐสภาและก็ศาลนั่นเอง นี่สามดุลก็ใช้อยู่ นะแต่สามดุลเนี่ย แต่ละประธานแต่ละสายเนี่ยเขามีดุลเดียวดุลเดียวดุลเดียวนั้น ถ้าท่านไปเลือกสสสสก็มีดุลเดียวได้ดุลเดียว นะสสอยู่นิติบัญญัติได้ดุลเดียว หรือหรือเลือกพรรคการเมืองมันก็ได้ดุลเดียวทั้งพรรคก็ได้แค่ดุลเดียวสสก็ได้แค่ดุลเดียวทำอะไรไม่ได้ มันจะต้องไปหาดุลที่สองซึ่งคือ ทีมรัฐบาลนั่นเอง อ่ะคือตัวรัฐบาลเนี่ยนะ ต้องหาทีมที่สองไอ้ทีมที่สองเนี่ยเขาจะไปคุยกันตกลงกันน่ะ ก็ไปการเจรจาต่อรองกันแล้วแต่ก็ เสร็จแล้วก็มีทีมที่สองก็ตัวรัฐบาลเกิดขึ้นมา ก็เป็นสองดุล สองดุลเท่านั้นเองแล้วสองดุลเนี่ยยังก็ต้องเจอวิบากกรรมเจอ ฝ่ายค้านอีก เจอเกมการเมือง นะแล้วเขาก็ต้อง เล่นเกมการเมืองอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ แต่มันมีอีกทางหนึ่ง มีอำนาจสามดุลเลย สามดุลเลยนะ สามดุล เพราะนั้น ไม่ว่าท่านจะเป็นสสนะไม่ว่าท่านจะเป็นพรรคการเมืองหรือไม่ว่าจะเป็นประชาชนเป็นผู้เลือกเนี่ย ทั้งผู้ถูกเลือกและผู้เลือกเนี่ย ท่านจะต้องนึกถึง ผู้ที่มีอำนาจสามดุลผู้ที่มุ่งไปเอาอำนาจสามดุลต้องนึกถึงมองไปที่กลุ่ม กลุ่มคณะใดแล้วแต่ที่มุ่งมาเอาอำนาจสามดุลท่านต้องไปเลือกคนนั้นกลุ่มนั้น เพราะอำนาจสามดุลเนี่ยมันแก้ปัญหาเร็วไวทันทีฉับไวทันที และตอนนี้เราต้องการใช้อำนาจสามดุลเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศทิ้งประเทศไทยเก่ารื้อประเทศไทยใหม่หมดเลย พูดง่ายทิ้งประเทศไทย ที่มันผิดเพี้ยนมันสะสมปัญหามาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการจะแก้มันต้องใช้อำนาจสามดุลแก้ มันจะไปใช้รัฐบาลปกติมีสองดุล มันแก้ไม่ได้ครับมันแก้ไม่ได้ท่านต้องเข้าใจนี้ให้ได้นะ ถ้าไม่เข้าใจเทคนิคนี้ก็เรียกว่า ติดอยู่ในกับดักวงจรน้ำเน่าเก่าเหมือนเดิมต่อไปไม่รู้จบแล้วจะวนกันอีกต่อไปอีกสี่ปีเสียเวลาอีกสี่ปีเสียเวลามาแล้วแปดปีแล้วยังเสียเวลาอีกสี่ปี ผมคิดว่า ไม่ฉลาดเลย เพราะนั้นประชาชนทั้งหลาย ท่านฟังมาเยอะแล้วนะ ไอ้ ของ อ่าพรรคการเมืองทั้งหลายสื่อก็นำเสนอมาเยอะแล้ว นะท่านฟังมาเยอะแล้วพอได้แล้ว เราฟังไปก็เท่านั้นเองเพราะเขาได้แค่สองดุล ท่านเข้าใจเรื่องดุลอำนาจนี้ก่อน ซึ่งไม่มีใครมาพูด มีแต่โสดาบันธิปไตยเท่านั้นที่มาพูดเพราะโสดาบันธิปไตยจะพูด เทคนิคชั้นสูงอ่ะต้องฟังเข้าใจง่ายไม่ยากอะไรเลยคุณจะไปเลือกทำไมไอ้พวกมีสองดุล ไอ้สสมันก็ได้แค่ดุลเดียวถ้ามันสอบได้นะมันก็ได้แค่ดุลเดียวแล้วมันทำอะไรไม่ได้มันมีดุลเดียวทำอะไรไม่ได้ มันจะต้องหาดุลที่สอง นะไอ้ดุลที่สองมันก็ต้องไปรวมตัวกันแต่ละพรรคไปเจรจากันต่อรองเจรจาผมเสนอผมเสนอนโยบายนี้ให้กับให้แก่ประชาชน นะครับ แต่ว่า ผมทำไม่ได้เต็มร้อยหรอกเพราะว่าต้องไปคุยเจรจาคนนั้นเพราะนั้นไอ้ที่ประชาชนเลือกไปน่ะก็ถูกลดทอนลงไปเพราะนั้นท่านที่ไปเลือกท่านก็รู้ด้วยว่าเฮ้ยท่านถูกหลอกถูกหลอกนั่นเองไปเลือก มันไม่ได้ทำแก้ปัญหาได้เต็มที่มันทำไม่ได้หรอก ไอ้ที่เสนอมาพรรคทั้งหลายน่ะเวลาทำไม่ได้เขาก็จะบอกว่าเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้เพราะติดขัดเพราะอย่างนั้นผมไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าผมเป็นรัฐบาลผมก็จะทำได้ตรงๆเขาพูดนี้ท่านจะทำไงชาวบ้านก็อึ้งอ่ะเออจริงเว้ย อ้าวแล้วเรียกไปใหม่แล้วเลือกไปทำไมก็เลือกไปเสียของก็ก็ถูกหลอกนั่นเองเข้าใจยัง <laughs> เข้าใจกันหรือยัง เส้นทางผมเนี่ยไม่ได้มาหลอกเพราะผมก็คือชาวบ้านคือชาวบ้านธรรมดาคือประชาชนคือคนที่มีบัตรสวัสดิการคนจนเหมือนกัน นี่คือบัตรสวัสดิการคนจน นี่ครับ ดูเลยชื่อผมนะฮะ นี่คือ คนจนตัวจริง คนจนออกแบบระบบระบอบการปกครองได้ เออแล้วมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกาแล้วมาท้าด้วยท้าให้สื่อเนี่ยเอาไปเปิดเผยให้ประชาชนได้ดูประชาชนก็ได้มีทางเลือกท่านเสนอไอ้พรรคการเมืองมาเยอะแล้ว เสนอทางเลือกใหม่ดิครับ ของคนจนของคนแรงงานเขาก็มีระบบระบอบการปกครองเขาเองทำไมท่านไม่เปิดเผยทำไมไม่ให้ความยุติธรรม เป็นแบบนี้ แล้วมันจะอยู่ร่วมประเทศกันยังไปยังไงแล้วสื่อทำแบบนี้ก็เรียกว่าโอ้โห ไม่ใช่สื่อนะไม่ใช่สื่อที่ถูกต้องที่แท้จริงเลยสื่อมีหน้าที่เฝ้าระวังแล้วก็ยกระดับประชาชนเพราะนั้นงานผมเป็นงานมาอัปเดตประชาชนยกระดับประชาชนเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้ใช้อำนาจธิปไตยอย่าง โสดาบันอย่างเชี่ยวชาญชำนาญ นะเดี๋ยวท่านดูคลิปต่อไปผมจะอธิบายว่าไอ้โสดาบันธิปไตยคืออะไรนะท่านไม่ต้องมาหมั่นไส้ผมว่าโอ้โหยกตนข่มท่านอะไรเงี้ยไม่ใช่นี่คือเรื่องปกติธรรมดาเพียงแต่ท่านไม่ได้ถูกอัปเดตท่านเลยไม่รู้ท่านเลยคิดมัน ยากลำบากสูงส่งเหลือเกินอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ คนไทยทุกคนต้องเป็นโสดาบันธิปไตย ผมมาอัปเกรดมายกระดับประชาชนให้เป็นโสดาบันธิปไตยเพราะท่านจะเป็นรัฐบาลเนี่ย ท่านจะเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิตท่านจะไม่รู้เรื่องประชาธิปไตยได้ไงท่านต้องรู้ แล้วมันเป็นหน้าที่ของท่านเพราะอำนาจธิปไตยมันอยู่ที่บัตรประชาชนท่าน มันอยู่ในบัตรประชาชนทั้งสามดุลน่ะแต่เขาไม่ให้ท่านใช้โดยตรงแต่ที่นี่ท่านจะได้ใช้ นะท่านได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมัน นะ ก็คือ เมื่อท่านได้ปกครองตนเอง มือถือท่านนี่แหละจะบริหารประเทศเอง มือถือท่านเนี่ยจะบริหารประเทศเองในระบบระบอบการปกครองใหม่ นะ มือถือบริหารตำบล บริหารจังหวัดบริหารประเทศ ก็คือเป็นผู้ให้มติมติของตำบลเนี่ยจะทำอะไรนี่ฉันเป็นกฎ เป็นมติเลยกำหนดได้เลยว่าตำบลฉันต้องสร้างนั่นสร้างนี่ทำนั่นทำนี้ ตำบลนี่แหละครับ นะ จังหวัดเหมือนกันฉันผู้กำหนดเอง ประเทศเหมือนกันประชาชนนี่เป็นผู้กำหนดเอง เออนโยบายต่างประเทศก็ประชาชนนี่แหละเป็นผู้กำหนดเอง ไปอาศัยทำไมพวกสสพรรคการเมืองก็ผมบอกแล้วไงโลกยุคนี้มัน มันมี มันไม่จำเป็นต้องใช้พวกมันแล้วมันจบยุคจบสมัยไปแล้วเพราะมันมีอินเทอร์เน็ต มีแอปพลิเคชันมีบล็อกเชน มือถือท่านมันเป็น เอ ไอ กดเข้าไปในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน ระบบสี่ฐานอำนาจท่านก็กดบริหารตำบลดีครับตำบลของฉันเออฉันจะบริหารตำบลนโยบายของตำบลฉันกดเองบริหารเองอบตไม่มีนะอบจก็ไม่มี ไอ้ของนี่ของผิดดันทะลึ่งให้ประเทศมีมาตั้งนาน มันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับแล้วมีมาทำไมนี่แหละคือความฉ้อโกลเฉยใจโกงประชาชนโดยประชาชนไม่รู้เรื่อง ไม่มีอบตอีกต่อไปไม่มีอบจอีกต่อไป นะครับเป็นแบบนี้นะฮะประชาชนบริหารประเทศจากมือถือ ฐานที่หนึ่ง ทั้งหมดระบบสี่ฐานอำนาจฐานที่หนึ่งมือถือฐานที่สอง เป็นผู้มีคุณธรรมอ่าผู้มีคุณธรรมแต่ต้องเป็นคนพุทธพุทธบวชจิตเพราะประเทศนี้เป็นประเทศพุทธ เป็นประเทศพุทธแล้วคนพุทธเต็มไปหมด อ่าแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ผมออกแบบนี้มันเป็นระบบการปกครองแบบพุทธ แล้วมันเป็นระบบการค้าขายแบบพุทธเพราะเราจะสร้างระบบการค้าขายแบบใหม่มาแทนระบบทุนนิยมไอ้ทุนนิยมมันครอบโลกทั้งใบอยู่ เพราะฉะนั้นการที่จะมีระบบการค้าใหม่มาแทนทุนนิยมเป็นเรื่องใหญ่มากของโลก ใช่ นี่คือประเทศไทยใหม่ไม่ใช่ประเทศไทยเดิมนะครับ นี่คือประเทศไทยใหม่ เป็นประเทศต้นแบบของโลก ทั้งการปกครอง ทั้งการค้าทั้งวิถีชีวิตทั้งไลฟ์สไตล์ทั้งหมดนั้น มันเป็น the super standard ผมเรียกว่า the เรียกว่า the four super standard สี่ สี่ standard Thailand นะ the four super standard Thailand นะครับหมายว่ามันมีสี่แพลตฟอร์มอะที่เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ นะแล้วสี่แพลตฟอร์มเนี่ยแตกออกมาเป็นสิบปฏิวัติและสิบปฏิวัตินี่แหละ แต่ละประธานปฏิวัติเนี่ยเทียบได้เท่ากับนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านที่จะไปเลือกตั้งเนี่ยนะ ท่านเลือกแล้วได้นายกคนเดียว แต่ถ้าเลือกที่นี่ อ่าเลือกเส้นทางใหม่ของประชาชนเนี่ยมันเป็นการเลือกตัวเองนะเป็นการเลือกประชาชนเลือกตัวท่านเองนะเป็นนายกอ่ะถ้าท่านเลือกที่นี่นะท่านจะมีนายกอ่ะ คือท่านเป็นรัฐบาล แต่มันจะมีตัวนายกมาทำหน้าที่ ท่านจะมีนายกมาทำหน้าที่ก็คือสิบปฏิวัติเนี่ยผมเทียบได้เท่ากับนายกคนหนึ่ง นะนายกคนหนึ่งแล้วท่านมีสิบนายก เพราะเพราะที่นี่จะปฏิวัติประเทศไทยสิบด้านสิบเรื่อง สิบด้านสิบเรื่องนะฮะ นะเพราะอยู่ในยุครอสิบ ต้องปฏิวัติสิบด้านสิบเรื่อง เพราะที่นี่เดินตามลิขิตของประเทศ เมื่อถึงยุครอสิบแล้วจะต้องเกิดสิ่งใหม่นั่นคือ ยุคสกาวิไลสกาวิไลคือใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลนั่นหมายว่าติดตั้งของใหม่ ใหม่เอี่ยมอ่องเลยทั้งระบบระบอบการปกครองวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ ระบบการค้าโอ้โหทั้งหมดสี่แพลตฟอร์มเนี่ยรวมไปทั้งสิบปฏิวัติเนี่ยมันเป็นของใหม่หมดเลย มันเป็นของใหม่นะเพราะนั้นมันจึงตรงตามยุคที่เรียกว่ายุคสกาวิไลนั่นเองนะ ก็ตรงตามยุคนั่นเองท่านติดตั้งของใหม่ไปก่อนสิบปี สิบปีแล้วก็จะ เป็นยุค ศรีวิไลที่แท้จริงนั่นเป็นยุคศรีวิไลที่แท้จริง นะเพราะนั้นเชิญพรรคศรีวิไลมาด้วยนะครับ อ่าคุณ เจ้าของพรรคอะ มาร์คพิทบูนะเชิญมาเลยนะมาอย่างนี้มาร่วมที่นี่ แล้วก็จะมีชื่อรายชื่อผมจะประกาศรายชื่อคนที่จะมาเป็นรัฐบาล เฉพาะกาลนะฮะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลจะประกาศรายชื่อผู้ชายก็ หลายสิบคนนะนะแล้วก็ส่วนชื่อผู้หญิงผมยังไม่ได้ประกาศ บังเอิญวันนี้เป็นวันสตรี หรือเปล่าวันสตรีสากลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เชิญชวนคุณผู้หญิงนะมาร่วมปกครองบ้านเมืองด้วยนะครับมาเลยนะครับแสดงตัวแสดงตน ผมจะประกาศรายชื่อผู้ชายไปก่อนแล้วผู้หญิงมา มาพบกับผมนี่แหละครับมาร่วมกันนะแล้วก็ ประกาศรายชื่อผู้หญิง นะที่จะมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยครับผู้หญิงก็มาร่วมนะผมจะประกาศรายชื่อผู้ชายไปก่อนนะ เอาละ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อจากนี้จะเป็นการประกาศรายชื่อผู้ชายนะครับตอนนี้ผมพูดมา สี่สิบนาทีใช่ไหม ดูตัวเลขไม่ชัด ขอยี่สิบเก้า สามสิบนาทีก็ ก็คงต้อง พอสมควร เดี๋ยวไปต่อในคลิปต่อไปผมไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับ เอาละก็เชิญดูคลิปตอนสองต่อไปครับ สวัสดีครับ